สวัสดีครับ แอนนอนมันนาสายฮุกจากช่อง aen channel นะครับอ้าวคลิปนี้ก็ถ่ายต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วเว้าถึง เอ่อ คลิปที่ถ่ายก่อนหน้านี้นะครับเว้าถึงการเล่น ตามอารมณ์นะครับ อ่าคลิปนี้มาคุยถึงเรื่องของเสน่ห์ของพิณนะครับเสน่ห์ของพิณนี่จุดจุดหนึ่งที่เล่นมาบางหันนะครับมันสิมีเสน่ห์ของมันอยู่นะครับ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับเนาะแปลงๆออกมานิดนึงนะครับมันสิออกแปลงๆออกเอ่อ อืมบกบกบปกติปานใดนะครับประมาณว่ามันออกเอ๊ะมันฟังมันม่วนๆนะครับแปลกๆอ่า นั่นคือเสน่ห์ของพิณนะครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับมันเป็นเสน่ห์ของพิณนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งโน้ตกันครับว่าเสน่ห์ของพิณสำหรับคนที่บ่ทันได้เป็นบ่ทันได้ฮู้ตรงนี้นะครับโดยเฉพาะญาติพิณหน้าใหม่ที่เขามาหัดเล่นใหม่ๆนะครับอาจจะเคยได้ยินแต่ว่าเอ๊ะมันเล่นจังไดนะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าคันคนที่เป็นแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะเพราะว่าหลายคนก็เคยเล่นมาละจุดนี้นะครับสำหรับคนที่เล่นมาประมาณนึงแล้วรับรองผ่านทุกคนล่ะครับตรงนี้นะฮะแต่ว่าสำหรับญาติพิณหน้าใหม่ก็สิงุนงงกันนะครับเอาเป็นว่าผมเอามาให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับสำหรับญาติพิณหน้าใหม่นะครับจริงๆเคยเฮ็ดหลักคลิปนี้แต่ก่อนหน้านั้นนะครับแต่ว่าเฮ็ดไปอีกการนำเสนอคนละแบบกันนะครับแต่ว่ามื้อนี้มานำเสนอในจุดของ อ้าว ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาเบิ่งโน้ตกันใกล้ๆครับว่ามันมีโน้ตหยังแน่นะครับเมื่อไรกันจะทราบครับผม อ่ะก็อย่าลืมตั้งคีย์เป็นคีย์ A minor นะครับ A minor มีลามีนะมีลามีสาย สาม สายสายหนึ่งมีสายสองมีอาลาสายสามมีนะครับคือเก่านะครับมีลามีตามนี้ครับเสียงอ่าสายสาม สอง สายหนึ่งครับ อ่าสำหรับผู้มี tuner หรือว่าหรือบอกะมี tuner แต่ว่าตั้งบ่เป็นกับดีตามนี้เลยนะครับ ให้เสียงตรงกันนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่าโอเคครับสำเนียงวังหันนี่ครับผม อ่าชัดบอเดี๋ยวให้ชัดๆนะครับ อ่าเดี๋ยวผมปรับกล่องอีกหน่อยนึงนะครับ ต้องชัดๆนะมันสิบ่ฮู้นะครับ เพราะว่าอ่ายาพิษนามัยอาจสิบ่ฮู้จุดนะครับนี่ครับเริ่มต้นที่สายสองอ่าช่องที่สองนะสายหนึ่งครับฟานะครับ F นะครับฟา อันนี้คืออันอันแรกนะครับ ประมาณนี้ครับ ฟา ฟา นะครับอ่าดีลงไปครับกดกดฟาไว้นะครับช่องที่สองสายหนึ่ง ฟา สายเปล่ามี ดีสายหนึ่งเปล่านะครับอ้าวมือบ่เห็น ทำไม ฟา มี เล มี ฟา มี ฟา ลา ฟา เลอ่าลาฟามีเล มีโด เล มีนะฮะ <laughs> งงโน้ตเอาไหมครับผม อามีเนี่ยมีนี่นะครับดีดสายเปล่าสายหนึ่งนะครับสำหรับญาติพี่น้าใหม่เนาะว่าท่านในหูอ่ะ เนี่ยเสียงมีบ่ต้องกดยังนะครับไม่ต้องกดอะไรนะครับสายหนึ่งไม่ต้องกดดีดสายเปล่า นี่คือโน้ตมีนะครับอ้าวฟากดนะครับฟาสายอ่าช่องที่สองสายหนึ่งนะครับฟา ฟา มี เล นะครับเลในสายสองช่องที่สี่นะครับเอาใหม่ครับฟา มีเล มีฟา มี ฟาลา ฟา มีเล มีโด เล มี นี่ครับ สำเนียงนี่ครับคันเล่นไม่ไหวกับสิหูเนาะครับเนาะ นี่ครับประมาณนี้ นะครับ เวลาเล่นนี่ คันเล่นคล่องแล้วก็ใส่ลูกเล่นเข้าไปได้นะครับนี่เป็นแค่โน้ตเป็นโน้ตนะครับโน้ตโน้ตโน้ตเลยนะฮะ ครับผมบานนี้บานนี้นอกจาก ฟามีเลมีฟามีฟาลาฟามีเลมีโดเลมี บานนี้มันมีลูกเล่นอีกตัวหนึ่งคือบางคนกับบ่ทันหูนะครับเติมที่เข้าไปครับ ที่แท่นโดนะฮะใส่ที่แท่นโด โดเรมีนะฮะเขาก็ใส่ทีเรมีนะครับ มันสีเสียงแปลงๆมันก็จะได้อรรถรสในการฟังอีกทีหนึ่งอีกแบบหนึ่งนะครับมันได้รสชาติกว่ากันได้ความกลมกล่อมเข้ามาเพิ่มเติมนะครับเฮาเล่นแบบนี้ก็ได้เล่นสองเทียครับ อันนี้ปกติครับบาทนี้ครับเทียที่สองครับ นะครับแทนที่จะเป็นโดเรมีเฮาก็ใส่ทีเรมี นะครับ อ้าวไล่โน้ตให้เบิ่งครับ ฟามีเล มีฟามีฟาลาฟา มี เล มีที เล มี ว่าซาซาคือไวแท้เอาซาซาก็นั่นครับผมลืมตัวนี้อ้าวเอาไหมครับนี่ล่ะคนฟังกับบ่ทักท้วงเนาะครับเนาะนั่งฟังอยู่ซื่อเอาไหมครับ <laughs> ฟามี เล มีฟา มีฟา ลา ฟา มี เล มีทีที เล แล้วก็สายเปล่ามีมี สายหนึ่งเปล่าครับ แค่นี้เองครับ หรือ ประมาณนี้ครับผม เอาลองไปฝึกกันนะครับเอาลองไปฝึกกันกันละกันนะครับลองเบิ่งว่าสำหรับญาติพี่น้องใหม่เฮาเอ่อเขาใหม่ๆนี่เห็นสำเนียงนี่มันสิเล่นประมาณใดก็มาเบิ่งในคลิปนี้ก็สิเข้าใจนะครับก็กดค่อยๆกดไปตามนั้นครับเล่นซ่าๆกันละกันนะครับ ครับสำหรับอ่าที่หัดเล่นไปบางหันนี่ง่ายๆนะครับบ่ได้ยากหยังเป็นเป็นเสน่ห์นะครับเป็นสำเนียงที่มีเสน่ห์ของพิณเป็นแค่หนึ่งนะครับในจำนวนหลายๆหลายๆจุดที่เป็นเสน่ห์ของพิณนะครับนี่คือสำเนียงของพิณ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคันมีโอกาสเดี๋ยวผมสิไปดึงเสน่ห์ของพิณในจุดต่างๆมาให้ญาติพี่น้องใหม่หัดเล่นกันกันละกันนะครับแต่ว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งแค่นั้นเองนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคือเก่าให้กำลังใจสำหรับคนเฮ็ดคลิปกันละกันนะครับสำหรับคลิปนี้แอนออนวนาสายหกจากช่อง aen channel ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ